สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วครับพงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พังจากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมมาแกะตัวนี้ดูไม่ได้ซื้อมาครับพอดีผมซื้อรถเก่ามือสองมาครับติดเครื่องเสียงแล้วก็มันติดมาก่อนที่จะขายรถออกก็ต้องทำรถให้ อยู่สภาพเดิมที่สุดนะครับพวกสายไฟสายอะไรผมก็จะรื้อเก็บสายสัญญาณต่างๆมาเจอ noise filter ซึ่งรถก็ขายไปแล้วนะครับแกะออกจากรถก็เลยสงสัยอยากแกะดูผมไม่เคยซื้อมาใส่ตัวนี้เข้า input 2 โวลต์ output ด้านนี้ แล้วก็มีกระบอกฟิวส์สำหรับเครื่องขยายเสียงมีฟิวส์ติดมาด้วยหลายแอมป์ ขาดเสียด้วยนะครับน่าจะ power เก่าเขาช็อตด้วย ช่างมันก็มาแกะดูกันครับว่า มันมีอะไรก็ดูว่ามันทำจากอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำจากทองหนึ่งเส้นเอามาต่อจากนี่มานี่นะครับกันสัญญาณรบกวนไม่ได้นะครับ ทองสัก5 บาทมาอย่างนี้ก็เอาเครื่องทิ้ง ไม่ใช่นะครับเจอทองก็เก็บไว้สิครับมีค่า คงไม่มีใครบ้าว่าเอาทองทั้งเส้นมาทำก็จะแกะนะครับลองแกะดูเลยมันมีอะไรแกเป็นใคร แกมาทำอะไรจับฉันมาทำไม ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ได้ยินลูกสาวร้องบ่อยๆอ้าวมันเป็นขดลวด ที่พัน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 นะครับแล้วก็ต่อสายออกมาสองข้างไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรอุปกรณ์อื่นตัวนี้แค่ยางโฟมกันกระแทก กันดังคลอกแคลกคลอกแคลกก็เป็นแค่ลวดทองแดงแล้วก็นำมาพัน อยู่บนแท่งเฟอร์ไรต์นะครับแกนเฟอร์ไรต์เนี่ยแกนเฟอร์ไรต์จะทำให้ค่าเฮนรี่สูงขึ้นก็เป็นแค่ขดลวด บางคนก็เรียกว่า choke นะครับ inductor ตัวเหนี่ยวนำตัวหน่วงนำแล้วแต่จะเรียกก็มีค่าเป็น ค่าเฮนรี่นะครับ L ค่า L นั่นเองถ้าจะทำใช้ไม่ได้ยากอะไรนะครับหม้อแปลงหนึ่งลูกมาทำแทนก็ได้ที่วัดค่าเฮนรี่แล้วมันขึ้นเท่ากันพอดีว่าผมหา มิเตอร์ไม่เห็นพอจะใช้งานหาไม่เจอ มิเตอร์วัดค่าเฮนรี่นะครับตัวแดงๆของผมเมื่อก่อนใช้อยู่ระยะหลังๆไม่ค่อยได้ใช้ไม่รู้เก็บไว้ไหนก็เลยไม่ได้วัดให้ดูนะครับ แต่ถ้าเราจะทำใช้งานก็อย่างว่าคือไม่ได้ยากอะไรหาลวดทองแดงมาพันๆบนแกนเฟอร์ไรต์ก็ได้แล้วนะครับเนี่ยอย่างผมมีลวดอยู่แต่ตัวนี้เส้นเล็กไปกระแสได้ไม่เยอะก็ต้องหาเส้นใหญ่หรือใหญ่กว่านี้ที่แอมป์วัตต์สูงๆ จะให้ดีวงจรที่ advance กว่านี้นะครับหา capacitor มาใส่ด้วยจะดีมากๆ network นี่ก็มาทำ ลดสัญญาณรบกวนได้เหมือนกันนะครับต่อขดหนึ่งออกขดหนึ่งก็ได้ หรือพวกหม้อแปลงไฟขดออกนะครับเส้นใหญ่ๆก็ทำได้เหมือนกันขดเข้ามันเส้นเล็กก็ได้แต่ว่ากระแสได้ไม่เยอะหรือเนี่ยแกนเฟอร์ไรต์พันไม่เยอะพวกนี้เพราะว่า จะให้ค่าเฮนรี่สูงขึ้นนะครับถ้าพันบนอากาศเฮนรี่จะได้ไม่เยอะเท่าพันบนแกนเฟอร์ไรต์ หรือจะให้วงจรมันทำงานได้ดีกว่าเดิม advance กว่าเดิมนะครับ อย่างตัวนี้คือ ขดลวดสัญลักษณ์ของขดลวดที่พันหลายๆขด ขดเข้าขดออก ให้เราหา capacitor มาใส่อีกหนึ่งตัว ตรงขดออกนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งต่อลบเข้ากับ ground อย่างนี้ครับ เอาสัก 2,200 3,500 ไมโคร 3,300 2,200 4,700 ไมโคร 1,000 ไมโครได้หมดนะครับ จะช่วยลดสัญญาณรบกวนได้ดีขึ้นนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพตัว choke filter ตัวนี้ให้ดีขึ้น ใส่ capacitor แล้วก็หาค่าเล็กๆ สัก 0.1 0.047 อะไรประมาณนี้นะครับ มาใส่อีกคร่อมระหว่างไฟออกกับ ground เนี่ยดีขึ้นเลยครับ หรือ ถ้า จะให้ดีใส่ด้านเข้าด้วย จะเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ ไม่เขียนเป็นรูป capa ตัวนี้คือด้านลบ เนี่ย นี้ แล้วก็ค่า น้อยๆ สักตัว 0.1 UF นะครับ ตัวนี้ก็ 2,200 ไมโคร ทับ 35 โวลต์ ตัวนี้ก็ประมาณเดียวกัน 35 ไมโคร เนี่ยวงจรตัวนี้ choke filter ตัวนี้จะทำงานได้ประสิทธิภาพดีขึ้น กรองสัญญาณรบกวนที่มากับไฟนะครับ พวกสาย spark หัวเทียน หัวเทียน spark ดังแจ๊ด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 พวกถ่านของไดชาร์จ พวกสัญญาณ ปิดเปิดรีเลย์ต่างๆ สัญญาณจาก ECU ทุกอย่างนะครับ มันก็จะกรองได้ไฟสะอาดดียิ่งขึ้น นี่คือเสริมขดลวดที่มีอยู่นะครับ เพิ่ม capacitor เข้าไป หรือตัวเล็กนะครับ ตัว 0.1 นี่ใส่หลายๆค่าเลย 0.1 0.47 0.01 ใส่ไปเยอะๆ หลายๆค่า เพราะแต่ละค่ามันก็กรองความถี่แต่ละย่านไม่เหมือนกัน และให้ advance กว่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่ง อนุกรมเข้าไป แล้วก็ค่าปาอีกเช่นเดิม ด้านลบต่อลง ground ค่าปาค่าน้อยนะครับ 0.1 ต่อลง ground เช่นกัน ตัวนี้ โวลต์ in ครับ ตัวนี้ก็โวลต์เอาจากเดิมๆแค่นี้นะครับ ให้ทำงานได้ประสิทธิภาพสูงกว่าเก่า ให้มัน advance ขึ้นนะครับ สามารถนำไปทำได้ ถ้าใครอยากจะทำลองใช้ดูนะครับ อนุกรมขดลวด 2 ชุด ส่วนค่าเฮนรี่ก็ หรือให้ advance กว่านี้ก็เข้าโปรแกรมในการคำนวณที่จะกรองความถี่ย่านที่มันรบกวนมานะครับ จะให้ดีก็ใช้ scope แล้วก็สตาร์ทรถเปิดจับไฟ DC แล้วเราก็ดูว่า มันมีความถี่ไหนที่มัน advance จริงๆนะครับ ที่รบกวนมาเราอ่านความถี่ไหนได้สูงที่สุด เราจะกำจัดมันจะมีโปรแกรม ในเว็บเมืองนอก เขาจะให้มานะครับ เรียกว่าชื่ออะไรไม่รู้ลืมละ Noise Filter Circulator อะไรสักอย่างนะครับ ก็คือโปรแกรม ออกแบบตัวกรองความถี่ฟิลเตอร์ เราป้อนแค่ความถี่ จากนั้นมันจะให้ค่าลวดนะครับ ว่าใช้กี่เฮนรี่และ capa กี่ไมโครฟารัดนะครับ ต่อประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มีวงจรอนุกรมชั้นเดียว 2 ชั้น กรอง 2 ชั้นแบบละเอียดแบบนี้ทำวงจรให้ละเอียดไฟสะอาดขึ้นนะครับ ก็โดยเพิ่มมีวิธีทำผมคงไม่ทำนะครับ เดี๋ยวว่างๆถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ครับ จากแกะดูวงจรกรองที่เขาขายมา 400 นะครับ เราสามารถเพิ่มเติมนะครับ capa มาใส่ด้วย 1 ตัวด้านออก หรือให้ advance ก็ ใส่ 2 ตัว หรือใส่หลายๆ ค่า advance กว่านั้นนะครับ ก็คือลวดนะครับ ประสิทธิภาพสูงนั้นก็คือลวดอนุกรม 2 แล้วก็ ใส่ capa แบบนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้มาแกะตัวนี้ดู ก็ได้แนวคิดนะครับที่จะทำถ้าสนใจที่จะทำนะครับ เดี๋ยวว่างๆบางทีผมก็อาจจะทำเล่นดูนะครับ แม้แต่พวกแกน EE ETD พวกนี้ทำได้หมดนะครับ ถอดจากทีวีถอดจาก switching อะไรบ้างล่ะ มีเยอะแยะในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ switching ทั่วไปนะครับนำมาพันแล้วก็วัดค่าเฮนรี่ใช้โปรแกรมคำนวณหรือกากะก็ได้นะครับ ดีกว่าไม่มี แต่ให้ลวดเส้นใหญ่ๆหน่อย ถ้าป้อนให้ขยาย แต่ถ้าทำกรองให้พวกวงจรปรีวิทยุไม่เส้นใหญ่มากก็ได้ แต่ถ้าแอมยิ่งวัตต์สูงก็ต้องใช้ตัวนี้เส้นใหญ่ไม่งั้นร้อนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ทุกท่านจะได้อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากแกะ noise filter ดูนะครับ ก็มาเห็นก็เลยเกิดแนวคิดนะครับ เพิ่มเติมถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลองทำให้ดู ก็โอเคครับ เสนอแนะสอบถามคุยทักทายรายงานตัวคอมเมนต์กันครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ นำมาฝากเพียงนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ